คือแม่น้ำแม่แตงนะครับไหลผ่านด้านหลังของปางช้างแม่แตงซึ่ง เป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ สำหรับพานักท่องเที่ยวเดิน ครับ ช้างทุกเชือกนะครับจะมีเวรหมุนเวียนกัน ออกกำลังกายนะครับในแต่ละวันนะครับ นอกจากจะต้องมีอาหารการกินที่สมบูรณ์นะครับบริบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับ ได้รับการความเป็นอยู่ที่ดีการดูแลที่ดีนะครับมีสัตวแพทย์คอยดูแล ครับช้างบางเชือกก็ชอบเล่นน้ำนะครับ วันไหนแดดอุ่นๆอากาศไม่หนาวจัดนะครับ น้องก็จะเล่นดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำ นี่นะครับ ถือโอกาสแช่น้ำนะครับแล้วพี่ควานก็อาบน้ำให้น้องด้วยนะครับ ชำระล้างสิ่งสกปรกออกไป เป็นภาพชีวิตที่อบอุ่นและงดงามมากนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้าง ในยามที่ว่างเว้นจากการ ทำงานนะครับ นักท่องเที่ยวไม่มีมาแต่การดูแลเอาใจใส่เรายังดูแลกันตามปกตินะครับ อาจจะเพิ่มมากกว่าปกติด้วยนะครับ เพราะว่ามีเวลาว่างมากขึ้น หนาวมากๆก็ต้องหาผ้าห่มห่มให้เขานะครับแล้วก็ก่อไฟให้เขาผิงด้วยนะครับ ที่นี่ปางช้างแม่แตงเราดูแลช้างเราเป็นอย่างดีนะครับ แม้ว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวแต่ภารกิจของเรา ก็ยังจะต้องดำเนินต่อไปในการดูแลช้างไทยนะครับ มาแล้วนะครับน้องธันวาพระเอกของเรา กับพี่ควานนะครับ พี่ตาแซ่นะครับ มาเดิน ไปตามพี่ๆเขานะครับ แต่ดูท่าแล้วน้องถ้าจะ ทรงจะมาเล่นน้ำนะครับมากกว่า พี่สอนรามเดินมาข้างหลังธันวานะครับ เอานอนเลยนะครับไม่สนใจว่าควานจะเปียกหรือเปล่านะครับธันวา นี่นะครับ นอนแช่น้ำอย่างสบายอารมณ์นะครับ อ้าวเกือบล้มนะครับควาน ช้างเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำมากนะครับ ไปแล้ว อ้าวยังไม่ยอมตามพี่เข้าไปนะครับ พี่ๆพากันเดินขึ้นบกไปหมดแล้วนะครับ เอาธันวามาเดินโถฝั่งนี้นะครับ ไม่เดินตามคนอื่นนะครับฉายเดี่ยวศิลปินเดี่ยวธันวา โอ้หาหญ้ากินตามธรรมชาตินะครับ Enjoy เขานะครับช่วงนี้ ปางช้างแม่แตงนะครับเป็นปางช้างที่อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ติด ช้างหนัก 2,000 ถึง 3,000 กิโลกรัมนะครับนั่นก็แสดงว่า ในวันหนึ่งๆน้องช้างจะต้องกินอาหารให้ได้ถึงวันละ 200 ถึง 300 กิโลกรัมถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย นี่ enjoy นะครับเดินหาหญ้ากินเองนะครับ เป็นชั่วโมงรีแลกซ์ของเขานะครับในวินาทีครับ เดินลงน้ำแล้วก็เดินขึ้นดอยนะครับตอนนี้กำลังเดินกลับมานะครับ ต้องออกกำลังกายกันทุกวันนะครับเพื่อสุขภาพที่ดี นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลารีแลกซ์นะครับ ได้นอนเล่นได้เล่นน้ำกันนะครับ
สวัสดีค่ะสัตวแพทย์หญิงพนิดาเมืองหงส์นะคะหรือว่าหมอบอมนะคะประจำอยู่ที่คลินิกช้างปางช้างแม่แตงค่ะ ปัจจุบันนี้ตอนนี้ปัญหาโควิด-19 นะคะปางช้างของเราขาดนักท่องเที่ยวก็เลยไม่มีใครเข้ามาเที่ยวเลยดังนั้นช้างก็เลยว่างงานค่ะแล้วก็กิจกรรมที่เราให้ช้างทำก็ยังทำเป็นปกติอยู่ก็คือเช่นการเดินออกกำลังกายตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพก็ยังมีสัตวแพทย์ดูแลอยู่เป็นประจำทุกวันค่ะ
นอกจากการเดินเราก็ยังมีการพาเล่นน้ำบ้างออกกำลังกายบ้างใช่ไหมครับ
พาเล่นน้ำทุกวันค่ะเพราะว่าช้างเขาต้องได้กินน้ำตลอดเวลา
อ๋อ
ค่ะควานเขาจะพาลงน้ำแตง
แล้วถ้าเกิดช่วงที่ผ่านมาอากาศหนาวมากๆทางนี้ได้ทำอะไรที่เป็นพิเศษในการดูแลช้างหรือเปล่าครับ
การจัดการเรื่องอากาศหนาวก็คือ1เราจะมี การก่อไฟให้ตอนเย็นค่ะแล้วก็จะมีตอนกลางวันที่มีแดดเนี่ยค่ะเราจะพาช้างเดินอาบแดดค่ะทุกเช้าเลยค่ะ
อืม ครับขอบคุณคุณหมอมากครับครับ